เก่ง
เอ๊ะถ้าใส่กางเกงตัวนี้ใส่รองเท้าใส่ในรองเท้านี้จะเป็นไงวะโชว์
ตอนไหน
ในรองเท้าเนี่ยเออใส่
รองเท้าไนกี้เหรอ
เออไปไปดูวะเอาแล้วไปไหนวะ
ไอ ไอ้น้องไอ้จอร์ดเอาไปแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ฮัลโหล
คะพี่คะ
ครับ
คุณลุงคุณลุงคุณลุงที่
ฮะ
คนคนที่ที่อยู่ร้านแต่งตัวเขาให้โทรมาหาค่ะ
อ๋อ แล้ว
หนูพูดว่า กับหนูได้ไหมคะ
อะไรนะ
ช่วยหนูด้วย
พูดว่าอะไรนะ
บอกว่าพี่คบกับหนูได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปหาที่ร้านเดี๋ยวพี่ไปหาที่ร้าน ไอ้จอยจอยไปร้านป่ะ ไอ้ไอ้ใครไปบ้างไอ้บ้าไปป่ะ เอารถสี่ไป แล้วไม่ใครไปไม่
มีอะไรเพื่อน
ไปไหนกันอ่ะ
บอสบอสจัดการให้กูเลย
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปดูดูดู
ไปไหนมา
ไอ้ไอ้กวินเจอหญิงดิ เจอหญิงอะเขาแบบ เหมือนจะมีใจด้วย ลูกแบทเฮดอะ เฮียจงโดนจับ
เฮียแฟชั่นแม่ง เยอะจัดจนไม่รู้แต่งตัวไงเลยอะ
ใช่คือเรามาทีเดียวไงเพื่อนถูกปะล่ะ คนอื่นเขามากันแบบนานแล้วอะเราเพิ่งมา
สวัสดีครับ ติติมาหรือเปล่า
กูลงไปเอาของก่อน นู่นเปล่าไปแล้วออกไปแล้ว
ดีงับเต้ากวิน
ตายไปแล้วเหรอ
เออไปแล้ว
ตายแล้ว
นาอุ้มไปแล้วเมื่อกี้
สัตว์เฮ้ย ไปแล้วหมอ
ไปครับ
เขาไปแล้วหมอเขาไปแล้ว
เจองานให้แล้ว
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวรอนานนน่าจะลักพาตัวผู้หญิงไม่ให้โทนี่ มึงดูเมียมึงดิ เท่ดีนะ แต่ใส่ถุงเท้าด้วยนะเวลาใส่ถุงเท้า
ไม่ใส่ถุงเท้ากันเพื่อน
อ๋อ ไอจอรู้ข่าวยังอะ
เรื่อง
ไอท้องทะเลอะ
หืม
อ๋อรู้แล้วมันไม่มาแล้วไม่มานี่หรอก
เออ
อะไรวะ
ไอ้ไอ้เฮียนิโม่อะ
อ๋อ
มาแล้วมันไม่มานี่หรอก มันไปวนเอาตัวใหญ่นุ่น
ตลาดนะเฮีย
อันนี้แค่ยกแผงเลยนะเพื่อน
เออหรือหรือยกแผงแล้วก็เหลือกลับมาเก็บกินตัวใหญ่
เออ
บอสเล่นให้กูอีกแล้ว น้าไม่เคยหัดอะจัดให้กูตลอด
ดื้ออ่ะกูบอกเลยดื้อโอเค Are you ready?
เอาเยอะไปไหนแล้ววะ
วันนี้ไปจอบ กูน่าจะไปบ้านชัวร์
ไม่โทรหาเหรอลองโทรหาดิ
น่าเอาไปบ้านมึงเชื่อกูปะ มั่นใจ
บอสครับบอสอยู่ไหนครับ
นี่ อยู่สภาว่าไง
อยู่สภาเหรอครับบอส อ๋อโอเคครับบอส
ฮะ ว่าไงติดต่ออะไรเหรอ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับบอสไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อโอเคโอเคน้อง
ครับ บอสบอกอยู่สภา หายแล้วเอากูอีกแล้วมั้ง
ถ้าเขาเราก็ไปเก็บนะ
บอสอยู่ข้างในไหมครับ
อ่า มารีใช่ไหมฮะ
บอสไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ไม่อยู่นะศิลาใช่ไหมฮะ
ได้
มามาแล้วปะวะ
เออ เดี๋ยวผมก็เจอเขาเองฮัลโหลครับ
มา มารับหนูหน่อยได้ไหมคะอยู่โรงพยาบาลเมืองบนค่ะ
โรงพยาบาลเมืองบน
ฮะ ไปไหนนะ
ไม่รักพี่เฮดรักพี่เฮด
โรงพยาบาล
ไอ้เชี่ย
โรงพยาบาลเมืองบน เขาไปทำอะไรเขาวะ
รักพี่เฮด
ไม่โรงพยาบาลเมืองบนแล้วไปรับยังไงอะมาสี่คน
ขับรถเล่น
เขาแทงกลับไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวไป
เออไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแค่นั้นแหละ
เออเออเออ
ค่ะ
ฮัลโหลครับครับ
เรื่องเจ้าชู้หนูจะเป็นของพี่
ไอ้เหี้ยฝ่าประสาทจริง
ไปเอาของก่อนเดี๋ยวมา
เออ
ว่าไงตู้
ขายไปเบแสนเจ็ด
กูจะกูจะออกไปข้างนอก
ชิบหายแล้วโทนี่
ครับบอส
เด็กมึงต่อยไอ้วุฒิสลบเลยเหี้ยโดนตำรวจจับมาเนี่ย
กำลังไปครับบอส
โอเค
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ขนเยอะขนาดนั้นตู้
ใช้คำว่าเด็กกู
ไม่ได้ขนเยอะขนาดนั้นเพื่อน เออเดี๋ยวกูไปหาแล้วกันแค่นั้นแค่นี้
ฮัลโหลครับพี่ เต็มอยู่ครับพี่เลิฟ อ่ะได้พิมพ์พิมพ์มาก็ได้พี่เดี๋ยวผมตอบโอเคครับ บอสเอาจัด
แล้วสักพักพ่อถามอีกทีว่าอยู่โรงพยาบาลบนหรือเปล่าบอกว่าอยู่โรงพยาบาลในเมืองแล้วอ่ะ
ก็เจอกันแล้วให้บอสเล่นคนเดียว
เออ
รถโคตรช้าเลย
ไหนวะ จะบอกนะไปที่อื่นแล้วอ่ะ
ชัวร์
โห จี พี เอส นั่นคืออะไรอ่ะ
สอนอในเมือง
สอนอ what the
อ๋อ
กูเริ่มไม่ใช่ละ
เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนเพื่อนแวะแวะแวะส่งตรงนี้หน่อยดิ
กูเริ่มแปลกๆแล้ว
ใครเพื่อนรับเจอกัน
ส่งไปทำธุระไปไปเอาของขวัญแป๊บไปเอาของขวัญแป๊บ
ต่อมา เกมเนาะ
ไงเพื่อน
เจอกัน
เฮ้ยทำไมคนเราไม่เป็นแสนห้าเยอะจังวะไอ้เหี้ยอุ้ย
ชวนไอ้พวกแก๊งใหม่อะบางคน
ขอโทษครับ
ครับ
แก๊งใหม่แล้วก็มีพวกที่กำลังจะตีกันนะ รับมาของมาขึ้นป่ะ
โหคนเราไม่ไปบึ้มเลยอะ
เออแต่หมดแล้วดิ รับเพชรก็ไม่มีใครขายด้วย เออ ว่าตีใบเบียร์ขายไม่มีใครขายด้วย เสื้อขายไปแล้วเหรอ
ตีไปไปแตกมาสามสี่เมตร
กี่เม็ดนะ
สามสี่
อื้อหือไม่เชีย แม่งรับกันเละอ่ะเขาว่าจะรับเรือมาปล่อยเช่าเนี่ยไม่มีใครขายเลยอ่ะ
ฮะ
รับเรือเนี่ยจะทำธุรกิจแบบว่าเป็น
เรืออะไร
เรือห้าร้อยโลเนี่ย
อ้าวมันไม่มันไม่มีมันไม่มีขายแล้วเหรอ
มันมีแต่เขาเอ้ยถ้าซื้อมือสองสักล้านหกลดต้นทุนนะ มือหนึ่งมันล้านแปด
ไม่น่ามีนะเพราะคนอื่นน่าทำงานหมดวะจาก
อืมว่าจะซื้ออีกสักสองลำแบบสูงสุดสักห้าลำอ่ะ
น้อย ไปเช่านะแหละ
ปล่อยวันละห้าหมื่นอ่ะ นี่ปล่อยเช่ามาทั้งหมดห้าวันแล้วเนี่ยวันนี้วันที่ห้าได้ทั้งหมดสองแสนห้าเนี่ย
อืม
มันมีมันมีคนเช่าตลอดอ่ะเรือ
ไม่มีตังค์อะดิ ตอนนี้ตังค์เก็บเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
เอออะไรวะ สี่สิบหก
อุ้ย
เอาสักห้าสิบ แล้วก็น่าจะแบบว่า เริ่มใช้เงินหน่อยละ ไม่กล้าใช้เลยดิช่วงนี้
ไม่เอาคนขายไปแล้วไปอย่างเยอะอะ ราคาไปเบขึ้นได้เลยเนี่ย
อืมขอรับไปเบเยอะเกิน ไม่มีคนดีดอยู่เนี่ยเมื่อกี้แสนเจ็ดเนี่ย โอ้ไปอยู่อะ
อืมขึ้นได้เนี่ยอย่างเงี้ยไปเบอะ
ขายแสนเจ็ดอะ อยู่ไม่ได้สรุปอยู่สอนอปะหรือว่าโยกอีก
ในสอนออยู่ในสอนอโดนจับ
เขาคือใครวะ
รูปเพจมั้งเจอตอนขายของเฉย
อ๋อเหอ
โหตำรวจบึ้ม ครับผม
ผู้ปกครองเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
ไม่ใช่คนถาม
พี่โทนี่สวัสดีครับ
คุณวุโตะเขาไกล่
นะครับ
สวัสดีครับ
เกลี่ยกับ คุณโทนี่ไปแล้วกันนะผู้ปกครอง
สอ่าสวัสดีครับ เชนะ
อุ้ย
เดี๋ยวเงาผมพูดไม่ค่อยชัดด้วยครับเขาต่อยปาก
เฮ้ย ต่อยปากผมเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไม่ทำงั้นนะหนู
ตามหักเลยฮะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แบบแบบว่า ว่าคุณนะคุณนะ
การเบี้ยวจริงด้วย
เขาให้หนูอุ้มศพพี่เขาไป คุณนะก็ขับมานี่
ไม่หนูทำงั้นนะ
รูปภาพชัดเจนคุณตำรวจดูสิผมส่งให้คุณตำรวจเนี่ย เขาพยายามที่จะวิ่งขึ้นรถผม แต่เขาสงสัยเขาลืมนึกไปว่าพวงมาลัยอะมันอยู่ซ้าย ไม่ใช่ขวา
ตาตาผมปิดด้วยครับ
โอ้โหตอนต่อยปากปิดเลยเหรอเพื่อน
นี่ครับดูดิครับ ตาปิด
ไม่ไม่ต้องปิด
ข้างด้วยครับ
มีมีเลือดจ้ำอยู่ที่ตาข้างขวาด้วยใช่ไหมไอ้ตาข้างซ้ายนะ
โอ้เพื่อน
ใช่ครับ
โอ้ยวูด
แล้วไม่หนูทำงั้นนะ
ทำงานไงเนี่ย
หนูไม่ได้ทำนะคะ
นี่นี่เขาบีบคอผู้ชายด้วยปะเนี่ยมีเส้นเลือดสีดำขึ้นด้วยนะ
ตำรวจเยอะไปเยอะไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อะไรนะ
แล้วอย่างนี้ต้องเกี่ยวไงครับเนี่ยตอนนี้เขาจะโดนอะไรบ้างครับเนี่ย
รอดจากการ
อาจจะโดนทำร้ายร่างกายคนอื่นครับ
ใช่ครับ
ทำร้ายร่างกายคนอื่นครับ
คืออย่างนี้คือพวกผมก็เป็นสภานะ ผมก็ไม่อยากจะให้แบบน้องเขาแบบประวัติเสียอะไรหรอก คือผมอยากจะให้คุณตำรวจอะทำร่างสัญญากับคุณโทนี่ดีกว่าว่าต้องควบคุมความประพฤติเขาแล้วก็ดูแลเขาหน่อยครับ มัน
ใช่ครับ
ถูกต้องนะที่มาทำร้ายร่างกาย
ถ้าปล่อยไปทำร้ายร่างกายคนอื่นที่เขาเอาเรื่องอะไรเงี้ยมันจะเรื่องใหญ่ครับ
เอาผมเข้าใจ
ว่าเราต้องแบบทำสัญญาผูกผูกมัดไว้เลยครับว่าต้องให้โทนี่ดูแลอะไร
จริงจริงจริงผมก็
ใช่ครับ
ไม่ว่าแต่ถ้าสมมติผมต้องคุมไปคือเขาจริงมันก็ได้ครับ มันจริงจริงก็ตลอดเวลาได้นะ
ฉันว่านะการที่จะทำร้ายใครสักคนหนึ่งนะมันจะต้องมีแรงจูงใจพอสมควรเลยนะ ไม่ใช่ว่ากระทำการโดยใช่เหตุแบบนี้นะ
แกว่างั้นหรือ
ใช่
ถ้าแกว่างั้น
กลัวเอ้ย
ฉันก็ตามแก
สามร้อยเปอร์เซ็นต์แบกแล้ว
ไม่ถ้าถ้าเขามีเหตุผลหรือว่า หรือว่าคุณเนี่ยแอบไปจีบน้องเขาแต่ว่าคุณทิ้งน้องเขามาหรือเปล่า
ฮะ
คุณไปจีบน้องเขาแล้วคุณก็ทิ้งเขามาหรือเปล่าเขาเลยแบบรู้สึก
คุณหมายถึงใครครับเนี่ย
ใช่
ไม่ถึงใครนะ
หมายถึง
โอ้ไม่ใช่แน่นอนครับ
เฮ้ย เกินไปเกินไป
คุณนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ย
อันนี้ก่อน
แกคิดเงินงั้นหรือ
ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยแล้วแบบเขาเขาไม่สามารถทำร้ายคุณได้เขาเลยไปทำร้ายน้องชายคุณอ่ะ
ฉันว่านะ ฉันไม่ได้รู้จัก คนนี้เลยนะ ไม่มีเลยแม้สักครั้งเลยนะที่จะนึกถึงหน้านางผู้หญิงคนนี้นะ
เฮ้ยแล้วหนูเอาไงเนี่ย
คะ
เอาไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจครับช่วยเป็นพยานนิดนึงได้ไหมครับว่าคุณโทนี่ต้องควบคุมความประพฤติเขา
ได้ครับได้
โห
ได้ครับขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวก็ไอ้วุฒิไม่ต้องเอาเรื่องแล้วกัน
เออวุฒิอย่าเลยเพื่อน
ครับพี่
ขอเพื่อน
ได้เลยครับ
ขอบอสขอครับ
เอาเอาเอาขอเอา
เด็ก
ดูแลดีๆแล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติอ่ะไม่อยู่ไม่ได้อยู่กับโทนี่เนี่ยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตแจ้งความอีกรอบนะครับ
ครับ
ได้ครับถือว่ายินยอมแล้วนะครับคุณโทนี่
เออผมได้ครับถามถามคุณผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผม
คือคือหนูต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาเลยเหรอ
ก็คุมความประพฤติอะครับ คุณ
ใช่ครับ
คุณจะมาต่อยวุฒโตตาปิดอย่างนี้มันแล้วมันแฟร์อะไรอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
เกินไปอ่ะต่อยเพื่อนพี่ทำไมเนี่ย
ต่อยทีต้องแปะโปะผ้า
ปิดตาข้างขวา
ดีๆก็ได้
ตาปูดข้างซ้ายกูโคตรชอบมึงเลยโง่ชิบหาย
ซื้อผิดข้างครับ
มันอาจจะเป็นจังหวะเบี่ยงหลบก็ได้นะครับ
เอางี้แล้วกันหนูไม่เอาเรื่องแล้วกันหนูก็ไปไอ้นี่แล้วกัน
ขอบคุณพี่ๆเขาด้วยหนู
โอเคค่ะขอบคุณค่ะที่ไม่เอาเรื่องหนู
ถือว่ารอบนี้ฉันให้อภัยแกนะแต่ว่าฉันหวังว่าจะไม่มีรอบหน้าอีกนะ
โอ้
การเดินทางของชีวิตอ่ะอยู่ที่ประสบการณ์ แต่ถ้าเกิดว่าอยากคานอ่ะ ก็หันไปมองคนข้างๆซะ
บอสไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้อะไรของ
ขอของขวัญวันเกิดใหม่
ขอบคุณพี่ๆเขาด้วยขอบคุณครับคุณตำรวจขอโทษครับที่วุ่นวาย
โอ้ คุณตำรวจที่ให้ความเป็นธรรมกับพวกผมมากเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
วันเกิดเนาะ
ไปเลยไปเลยคนโปรดมาเลย
ดูแลให้ดีด้วยโทนี่อย่าให้ต่อยคนอื่น
ได้เพื่อน เออเดี๋ยวเจอกันนะครับบอสขอบคุณครับ
อย่า ปล่อยหลุดออกนะอย่าปล่อยหลุดออก
ได้ครับบอส
เจหลี
น่ากลัวจริง
ไปเลยไปเลยมานี่เลย
ไอ้
อันตรายต่อสังคมมากเลย
เดี๋ยวไปคุยกับป้าเขาก่อนครับเดี๋ยวไปคุยกับป้าเขาเลยเอ้ยเรียกพี่เห็ดเข้าบ้านดิเรียกพี่เห็ดบ้านเราดิบอกพี่เห็ดคุยขอขอคุยหน้าบ้านหน่อยดิ
เอ้ยเอ้ยชีวิตให้
อนุญาตเอาคนสิบห้าคนไปคุยหน้าบ้านงั้นเหรอ
เออขอคุยหน้าบ้านเดี๋ยวไปเลย
ขับรถ
คนโปรด
ขับรถกลับปลอดภัยด้วยสุขภาพ
เอ้ยบ้านเราบ้านหรือบ้านบ้านบ้าน
ครับ บ้านเราบ้านเราบ้านเราพอ
อะไรฮะโอเคโอเค
เราตามไปสืบ
ขอบคุณครับบอสที่ไม่เอาเรื่องขอบคุณครับเพื่อนแล้วไปต่อยเขาทำไมอ่ะ
เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขามีหลักธงหลักฐานครบเลยอย่างงี้ช่วยไงอ่ะ
ถ้าไม่ได้เพื่อนพี่นี่แย่
เอออย่างงี้ไม่โดนจับอีกยาวเลยนะ
ใครงัดร้านอยู่วะข้างหลัง
เสียงรถน้ำมันดังแปลกๆว่ะเสียงมันเหมือนรุ่นอะไรสักรุ่นของแก๊งเราปะ
เหมือนนี่ไง ไอ้รถไอ้มันแต่ก่อนอะตัวหรือ เอ็ก เอ วะ
เอ้ยแวะที่หน้าบ้านแวะที่หน้าบ้านละ
ไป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 
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยประกันเรียกประกันโดนชน
ชื่อเมิร์ฟและเลิฟป่ะ ไม่เสือกนะป่ะ
ไอ้เหี้ยท่านี้เลยวันนั้นอะแต่เลยบ้าน
ลงน้ำเหรอ
เออ
แม่งเลยข้ามบ้านไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรห่า
คุณแบงค์เห็ด
มีเรื่องต้องเคลียร์แล้วอย่างเงี้ยไอ้โทนี่
เดี๋ยวเราคุย
คุยด้วยหน่อยคุยคุยด้วยหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใส่สูตรเลยใส่สูตรเลย
คุยด้วยหน่อยเลยคุยด้วยหน่อยเลย
ว่าไงอ่ะว่าไงว่าไง
ใส่สูตรเลย
ลูกพี่บ้าคนนี้
ใช่
ใจเย็นใจเย็นมีรายการมีรายการ
ลูกพี่เอาไปต่อยลูกพี่ไปต่อยสภาพี่สลบเลยอ่ะ
ตาตาบวมเลยนะ
ต่อยนะ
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 ใช่หรอ
ดูตานะดิดูตานะดูตานะปิดตา
ต่อยนะ
แล้ว
บวมอ่ะ
แล้วไม่ต่อยวุฒต่อยวุฒ
อ๋อต่อยวุฒิเออ
เออวุฒิสลบเลย
แล้วหนูไปหนูไปต่อยสภาทำไมอ่ะ
ปิดไปตาปิดไปข้างนึง
ไม่แล้วฟังก่อนฟังก่อนแล้วเขาก็โดนจับใช่ไหมพี่โดนจับที่สอนอไง
อ่า
แล้วบอสก็เห็นเพราะว่าผมมาเคยเจอเขาผมเคยซื้อขายกับเขาที่ร้านแบบว่าร้านร้านของพอดีแบบเจอกันอะเคยรู้จักกันอะพอดีอะ
อ่า
บอสก็เลยพาไปให้ผมพาไปเคสที่สอนอแล้วก็ไปไก่เกลี่ยมาแล้วเขาก็บอกให้ผมคุมประพฤติลูกพี่ดิวุ่นวายผมอีกดูดิพี่
โอ้โหกลายเป็นต้องคบกันซะด้วย
คุมประพฤติคุมประพฤติ
เอ้ยมีข้าวป่ะมีข้าวป่ะมีข้าวป่ะ
มีครับพี่มีเรียกอะไรพี่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เนี่ยแล้วผมก็ไปเคลียร์มาแล้วตอนตำรวจเขาก็ปล่อยมาพี่ มันเขาไม่ปล่อยนะยาวเลยแต่พาอีก
ไม่แล้วหนูไปต่อยสภาไปเนี่ยเนี่ย
ป้าน้องไม่ได้ท
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ำก็นะคนนั้น
นี่นี่เอารูปเอารูปไปเอาลองดู
มีรูปมีรูปมีรูป
โอ้ยพี่แล้วบอสเห็นทุกคน
ห้าเจ็ดสี่ศูนย์เก้า
ไอ้โลกโลกรู้
เออ
เฮ้ยเห็ดเห็ดเอ้ยถ้าถ้าอย่างงี้ถ้ามึงเลี้ยงลูกไม่ดีอย่างงี้กูขอเอาลมหนาวดูแลแล้วเว้ย
ไปเป็นคนโปรดเดี๋ยว
อ่ามึงดู
เฮ้ย
ขโมยรถ
ดูดิ
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่งเป็นขโมยรถ
เลย
ทำไมคนโปรดทำอย่างนี้ล่ะคะ
กูสลบเลยเหรอ
โปรดสลบเลยนะน่ะนี่หนูได้สลบเลยนะ
เล่นสลบเลยเหรอ
โอ้โห
ชัดเลยแก้ตัวไม่ได้แล้วอันนี้
หลักฐานมันมัดมัดมืออ่ะ
อย่างนี้เลี้ยงลูกไม่ดีเลยอ่ะ
เออเห็ด
ป้าเคยเห็นน้องทำอะไร
ยกให้บังปะ
แต่ปกติ
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกเอาแม่ดูแลแม่
บัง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 
อันนี้เห็นด้วยครับ
ป้าเคยเห็นหนูทำร้ายคนอื่นเหรอ
เออแต่ปกติโปรดไม่เกเรนะ
ผมนี่โดนลูกโดนเข้าสอนออย่างนี้ผมจะทำไงได้
เก็บกดหรือเปล่าเก็บกดหรือเปล่าตอนนั้นพ่อแม่ไม่แสดงอาการหรือเปล่า
เคยดูเรื่องออแฟนไหม
เออ
นั่นแหละลูกมึง
เกินไปเป้าอ่ะ
เออ ทีนะที่บอกว่าลูกชายเป็นคนดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเห็นคุณเลี้ยงลูกผิดๆเนี่ย เนี่ยคุณเลี้ยงลูกผิดๆเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรพี่ถึงผมจะไม่ค่อยว่างแต่ผมคุมประพฤติลูกพี่ได้
เอออันนี้เห็นด้วย
ได้ครับพี่
บัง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 ช่วยคุมด้วยนะบังบังคุม
ได้ เดี๋ยวบังช่วยคุม
ที่อุ้มอ่ะที่อุ้มอยู่
ไม่หนูหนูต้องเข้าใจด้วยรูปมันชัดมากเลยเนี่ยหนูอุ้มสภาเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
คามือเลยอ่ะ
เดี๋ยวป้าป้าฝากผมได้เลยครับไม่ต้องห่วง
เก็บป่ะโทนี่ไปก่อนช่วงนี้
ได้ครับไหนปะมันผมเป็นพี่เลี้ยงได้อยู่แล้ว คนโปรด
โทนี่เนี่ย
เรียกเรียกเป็นแบบว่าเรียกคำแบบว่าเรียกเป็นพี่เลี้ยงมันก็ดูแปลกๆนะเรียกที่รักหรือตัวเองก็ได้เอาเรียกกันนี้ดูฮะอ้าวจะได้ไม่ได้
เรียกว่ารุ่นพี่ดีกว่า
อ๋อโอเคพี่
เรียกรุ่นพี่ดีกว่า
โอเคได้ครับพี่
ไอเฮด
ครับ
เอาไงมึงเอาไง
เฮ้ยมึงอะไรทีอ่ะ
บ้านนี้ไปเลยกูเนี่ยว่าไงเพื่อน
มึงอะเป็นอะไรกับบ้านกูสัตว์เหี้ย
แวะเตะบังดูพูดกูดิบังอย่า
อันนี้ผู้ดูแลต้องแจ้งตำรวจนะเพราะว่า เอ็น ที อาร์ บุกบ้านดูไว้
ไปบุกบ้านนั่นแหละ
นะบอกไว้ก่อนนะ
ถูกครับนะ
พูดจาดีๆดีกว่าไอเห็ด ไหนลองเรียกไอ้บังว่าลูกพี่สิเหตุไม่งั้นมึงโดนแจ้งความจับนะ
ไม่เลยครับนะ
ไม่ได้ครับเขาเป็นพ่อเขาเป็นพ่อไม่ได้จริง
เรียกว่าลูกเขยดีกว่าครับ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ใช้คำว่าลูกเขยดีกว่าครับนะลูกพี่
เอออันนี้อันนี้ถูกถูกถูก
ไหนลองเรียกบังลูกเขยสิ
ลูกเขยลูกเขย
ไหนเราได้ยินคีขอชิมหน่อย
ลูกเขย ลูกเขย
พ่อตา
เสียงแปลก
เอ้ย เรียกบางดีแล้วเหลี่ยมแล้วลองเรียกผมเลยพี่
ลูกเขยเหรอ
เอ้ยสวัสดีครับป้าป้าป้าตาสวัสดีครับ มีข้าวกินเปล่าเราอ่ะ
อยู่หลังรถค่ะ
อ๋อ ถ้าจะมีข้าวจะให้เอามาเลี้ยงพี่ด้วยไงมันคือแบบว่ามันต้องเลี้ยงดูแลรุ่นพี่
บางคนนี้ดิบางคนนี้ดิ หนูดูดิ หนูดูดิ หนู
เฮ้ยมีใครมาเพิ่มอ่ะเฮ้ยมีใครมาเพิ่มน่าสนใจเป็นที่สุด
อุ้มกันอยู่
เฮ้ยใครอ่ะ
ทำไมอะทำไมป้าทำไมป้าให้เขาอุ้มอะ
ไปเคลียร์ดิหนูไปเคลียร์ดิหนูไปเคลียร์ดิ
อันนี้อันนี้ลองลองแตะตัวพี่ผมดิอันนี้ลองดิ
โอ้โหเมียสกอตมาอีก
โอ้โห
ลองดิลองดิอ่ะลองดู
พี่ป้า
ว่าไง
โดนแกล้งอ่ะ
ใครแกล้งเราไปทำอะไรไว้ เด็กแสบ
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูดิหนูดูดิอุ้มอุ้มไม่ปล่อยเลยดูดูดิ
คุณลุง
อ่า
ว่าครับ
คุณลุงอุ้มม้าหนูทำไม
เอ้ย ถามสิอุ้มทำไม
มาหนูเมื่อยอะ
ป้าก็อุ้มได้ป้าหนูก็อุ้มได้นี่
ป้าไม่ยอมอุ้มอ่ะลูก
พี่แล้วต้อง
เห็นไหมนี่ฟังดิฟังม้าที่ก่อนเถียงนะฟังม้าก่อนสิลูก
ป้าไม่เคยอุ้มเลย
ฟังม้าก่อนสิ
ทำไมเขาอุ้มทำไม ป้าก็มี
ก็ป้าไม่เคยอุ้มม้าเลย
ไม่เคยอะไรอุ้มตั้ง
เนี่ยวันนี้ป้าไปอุ้มคนอื่นลูก
ป้าอ้าว
พี่ทำอะไร
ป้าไป
เชี่ยปืนลั่นจัด
ป้าไปอุ้มผู้หญิงหัวทองอ่ะ
อ้าวป้า
เอาแล้ว
เราต้องทำอะไรเปล่าเราต้องไปไหนเปล่า
ป้าอุ้มใครอ่ะ
ไอเห็ด
จะไปเดียว
เอาเหรอ
เฮียกูมันแต่กูไม่ได้เจออายุนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่พาไป
แล้วไอ้บางมันอุ้มได้ไงอ่ะไอ้บางรู้จักเหรอ
คนนั้น คนนั้นแหละ
นั่นไม่ใช่อยู่ครับนี่นี่ลมหนาวครับไม่ใช่
เยอะ